โอเคก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมผมไอ dislike40 วันนี้เราอยู่ Toram Online กับ map ใหม่มาอีกแล้วนะครับ <laughs> เป็นการอัปเดตนะในวันที่ สิบ เดือน สิบ ปี หกเจ็ด นะฮะสองพันยี่สิบสี่มั้งหรือ ยี่สิบห้าหรอวะยี่สิบสี่อยู่นะครับ ก็แบบนี้ก็จะมีของที่น่าสนใจอะไรบ้างนะครับนู่นนี่นั่นเนาะก็จะรวมทั้งของมอนไอเทมของบอสของ เอ่อร้านติเล็กนะครับว่ามันมีอะไรน่าใช้น่า farm ยังไงอะไรบ้างนะก็สามารถดูได้ที่คลิปนี้นะครับโอเคก่อนจะไปเดินผจญภัยกันเนี่ยนะก็ฝาก Black Market ไปด้วยนะสำหรับท่านที่ต้องการซื้อปีหน้านะฮะสั่งทำไอเทมต่างๆตามสายตามอาชีพนะครับหรือจะเป็นซื้อขาย ไอ ดี นะอยากขายไอเทมอยากซื้อไอเทมอะไรก็มาสามารถมาติดต่อหาสอบถามได้ที่ลิงก์ด้านล่างนะครับ Black Market ยินดีต้อนรับนะ โอเคเรามาดูเนื้อหาในวันนี้กันดีกว่านะครับเป็นการอัปเดตเนาะส่วนใหญ่คนดูคลิปนี้น่าจะเป็นคนเก่าที่ ที่เลิกเล่นไปแล้ว <laughs> นะครับเขาก็ยังติดตามเกมอยู่นะโอเค map แรกที่โผล่เข้ามามันจะโผล่มาตรงส่วนนี้ครับต่อจากสร้างเอ่อสร้างหมู่บ้านอยู่บนนู่นนะครับเป็นชื่อที่ราบชิดคัดนะครับ โอเคมอนใน map นี้เนี่ยจะมีอยู่สามตัวนะครับ ตัวแรกเนี่ยเป็นโปโจไก่ไก่เขียวนะครับก็จะมีแหวนนะแล้วก็ตัวที่สองเนี่ยเป็นเนียกาน่านะครับอันนี้จะมีหมวกนะครับ อีกตัวก็จะเป็นโลซาลิล่านะครับตรงนี้ก็มีหมวกเหมือนกันนะครับโอเคแน่นอนว่าไอเทมทั้งหมดผมได้ทำการ farm ไปแล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแหวนนะครับแหวนที่ได้มาจากไอตัวที่บอกเมื่อกี้แหละนะครับเป็นนักเก็ตนะครับไพลอตซินอะไรก็ไม่รู้นะ เอ็ม พี สี่ร้อยนะเพิ่มความเสียหายธาตุมืด ห้าเปอร์เซ็นต์ นะเฮก ลบยี่สิบห้านะก็อืมก็นะก็เฉยๆอยู่นะครับก็ไม่ได้อะไรมากมายนะครับอันนี้ของไม่ใช่ไม่ใช่โอเคหมวกอีกอันนะครับเป็นหมวกครับเอ่อเฟลเซียนะครับเป็นต้านทานยี่สิบนะต้านทานเวทอีกยี่สิบนะเป็นต้านทานอาวุธต้านทานเป็นหมวกแท้งนะครับมีเฮกลบให้ยี่สิบแท้งตรงไหนนะครับ ตรงนี้ก็สามารถมา farm ได้นะนี่เป็นหน้าตาของมันนะครับ ก็ farm ได้นะอยากได้สองลูกก็ farm ได้แต่มันมีหมวกแท้งที่ดีกว่านี้นะท่านผู้ชมอันนี้ต้องบอกไว้ก่อนนะครับ อีกอันนึงจะเป็นผ้าโพกหัวนะเอลโมนะครับอันนี้น่า farm จริงนะครับเป็น เอส ที อาร์ สิบ อิน สิบนะวุฒเจาะเข้าสิบเวทเจาะเข้าสิบนะฮะออฟระดับบอสแต่มอนเล็กนะครับนี่จะเป็นหน้าตาของมันนะออกแนวอียิปต์อียิปต์นิดนึงนะครับเอาไปแต่งคอสเพย์กันนะเออ นะครับไอผ้าโพกหัวเนี่ยมันจะ drop ที่ไอตัวเขียวๆนี่ท่านผู้ชมนะเนี่ย ไอตัวเขียวๆมอนมันไม่ค่อยไอเกิดกระจุกกันหรอกนะครับแต่มันน่า farm นะเพราะว่าในตัวมอนจะมี drop ไอไม้แล้วก็ยาในตัวเดียวกันด้วยนะครับถ้าจะ farm ก็แนะนำให้เป็นธนู farm แล้วกันนะครับมา farm ตรงนี้เนาะมันก็จะเกิดรอบๆนี่แหละเราก็ยิงยิงไปนะครับ farm ในที่นี้ผมหมายถึงว่า farm ลุ้นสองรูนะท่านผู้ชมนะครับ ก็มา farm กันได้นะหมวกดีนะหมวกดี ถ้าสองรูก็เท่ากับได้ฟรีนะก็มาลองมานี่กันดูนะครับมา farm กันดู map ต่อไปก็จะเข้าล่องภูเขาอะไรสักอย่างหนึ่งซึ่งก็จะมีมอนสามตัวเหมือนกันนะครับมีแย้ฟ้าแย้ดินนะครับแล้วก็แย้เขียวนะครับ ไอ้แย่ฟ้านี่ก็จะเป็นเป็นธาตุแสงเออบอกลืมบอกไปไอ้ข้างนอกไอ้ไอ้ตัวหมวกเมื่อกี้ตัวธาตุลมนะ ใช่ป่าวะใช่นะครับ อันนี้ก็เป็นธาตุแสงไอ้ตัวเนี้ยนะครับ drop สนับมือนะครับแล้วก็ไอ้คูฟ้านี่ธาตุอะไรไม่รู้นะท่านผู้ชมสามารถตีแล้วก็ drop ของไอเทมอีเวนต์ฮาโลวีนได้นะครับมันจะบอกธาตุเนาะ drop ได้ชิ้นไหนก็คือธาตุนั้นแหละถ้าได้เปรียบธาตุแสงก็คือธาตุแสงนั่นแหละนะครับ อันนี้ก็จะมีลูกธนูนะครับแล้วก็ไอตัวแย้ดินก็จะมีดาบมือเดียวนะครับมาดูกันว่ามันเป็นอะไรยังไงนะครับลูกธนูจะเป็นอันนี้นะลูกธนูนะไลวาลีนะครับลูกธนูไลลมเหรอ วาลีแปลว่าลมหรือน้ำนะจำไม่ได้นะครับโอเคก็เป็นธาตุน้ำนะฮะเลือด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และเฮกบวก สามสิบเปอร์เซ็นต์ น่ากลัวอยู่นะวะ <laughs> โอเคต่อไปก็เป็นหมัดนะเป็นธาตุแสงพลังโจมตีระยะไกล เก้าเปอร์เซ็นต์ นะหมัดโจมตีระยะไกล เก้าเปอร์เซ็นต์ ฟังไม่ผิดนะเพิ่มการโจมตีด้วยเวทมนต์ หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ธาตุมืดอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะต้านธาตุมืดนะ นี่ก็เป็นหน้าตาของมันไอ้นี่ติดหลังนะครับไม่ติดมือนะไม่ติดมือนะบอกก่อนนะครับ เอ๊ะและไอ้ดาบดาบมอนมันไปไหนวะ อย่าบอกนะว่า อันนี้แหละ นะครับ นี่จะเป็นธาตุดินนะครับเป็นเอ่อ เอช พี ห้าพัน แล้วก็ เอช พี บวก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อาจจะยี่สิบ นะออกทรงดาบแท้งแต่ดาบแท้งมีดีกว่านี้เยอะเลยนะครับไปใส่อย่างอื่นดีกว่านะ โอเคนี่ก็เป็นไอเทมของ map นี้นะครับ ก็พยายามจะไปให้ไวที่สุดนะบางคนไม่มีเวลาดูคลิปนะ ส่วนใหญ่ก็จะมาอัปเดตเฮ้ยแพทนี้มีอะไรน่าสนใจบ้างได้กลับมาเล่นอะไรอย่างงี้นะครับ map สวยดีนะครับสวยแบบมืดมนนะแต่มันมันดูมีอะไรนะครับมันดูมีร่องๆนะครับ ใครๆก็ชอบร่องทั้งนั้นนะครับ ไป map ต่อไป area สองก็ยังจะคงเป็นเฉกเช่นเดิมเป็นร่องๆแล้วก็มอนตัวเดิมนะครับเราก็เดินผ่านไปเลย mini boss ไม่ได้อยู่ map นี้นะอัปเดตครั้งนี้เป็นการอัปเดตที่แปลกประหลาดเพราะว่าหลังจาก map บอสยังมี map ให้ไปต่อซึ่งให้ไปตี mini boss นะครับว่ามันจะเป็นอะไรยังไงบ้างนะครับ แล้วก็อัปเดตแผ่นนี้ไม่มีคริสตัลนะไม่มีเอ็กเทียวเล็กนะไม่มีเอ็กเทียวฟ้าปกติมันจะมีนะ ไปเดินเข้า map ต่อไปเลยนะเหมือนมาเดินเล่นเป็นแผนที่ main หลักนะเป็นเป็นเป็นแผ่นแผ่นดินใหญ่ของโลกโทแรมแล้วนะ ที่เรายืนอยู่เนี่ยนะครับ พอเข้ามา area ที่สามก็จะเป็นการต่อสู้กับบอสนะครับ วงเล็บนิดนึงนะครับบอสต้องทำการผ่าน quest เพื่อตีนะครับ ถ้าไม่ผ่าน quest ตีบ่ได้นะครับ หมายถึงต้องต้องเดิน quest มาให้ถึงนะ ไม่งั้นมันจะไม่ไม่เห็นนะไม่เห็นไม่เห็นจุดขาวๆนะไม่เห็นบอสนะโอเคข้อมูลบอสนะเป็นบอสธาตุดินอีกแล้วนะครับแล้วก็เอ่อมีดาบมือเดียวกับสนับนะครับแล้วก็มีคริสตัลอาร์เกตนะ ก็ลองไปตีกันนะครับผมขออนุญาต เซตนู่นนี่นั่นแป๊บหนึ่งโอเคกิน buff เสร็จแล้วนะครับไปลองไปโซโล่บอสกันไหวไม่ไหวไม่รู้นะบอสโหดอยู่นะครับเอ้ยเดี๋ยวผมต้องเอาจุดแถบให้ท่านผู้ชมดูด้วยนี่หว่าเดี๋ยวบอกปากเปล่าก็ได้มั้งตัวคาตานะมันแถบยากนะครับ มันจะไม่ยากหรอกบอกไม่ยากนะเดี๋ยวผมบอกให้แล้วกัน โอเคจุดแถบจุดแรกจะอยู่ตรงกลางหัวเลยนะครับต้องรักษาระยะห่างเพื่อมองนะครับตรงนี้นะมองมันมองตรงนี้แหละแล้วก็ให้คนเข้าไปทำการ ซี ซี นะครับ ซี ซี ก็หมายถึงการทำให้มันสตันอะไรพวกนี้นะครับแล้วก็ยืนแถบตรงนี้นะ อีกอันนึงจะอยู่ที่มือมือขวาของมันนะข้างซ้ายของเราแล้วอีกอันนึงจะอยู่ข้างหลังนะครับ บอสหนอน หนอนหนอนน้ำตาลกูจะเรียกมันยังไงดีเนี่ยน่ากลัวจังเลย ไปหวดเลย อืมอืมอืม pattern บอสน่ากลัวนะผมบอกก่อนนะ อันตราย ระวังหนาม ว้ายตายแล้วยังไม่ตายยังไม่ตายเดี๋ยวหลบก่อน recovery ฮะ ต้องระวังให้ดี เลือดฉันไม่ฟื้นฟูบอส เลือดฉันไม่ฟื้นฟู เนี่ย pattern มันก็ดุดันนะ ดุดันไม่เกรงใจใคร เอ๊ะอันนี้อะไรวะ อุ้ย หนามหนามหนามมันจะมี pattern หนึ่งท่านผู้ชมมันจะปล่อยวงฟ้ากว้างๆมันจะปล่อยวงฟ้ากว้างๆเลยครับแล้วก็ มันจะเรียก เขาเรียกว่าอะไรนะ เรียกไอ เรียกอะไรเรียกหนามารอบวงเออรอบรอบ map นะครับเนี่ยผมรอมันปล่อยอยู่เนี่ยเพราะมันเป็น pattern ที่น่ากลัว มันก็ไม่ยอมปล่อยสักทีเนี่ย ปล่อยมาสิบอสคนดูจะได้เห็น ปล่อยออกมาไม่ใช่อันนี้อันนี้หนาม อันนี้น่ากลัว เอ่ออันนี้อันนี้ก็ใช่เหมือนกันมันจะมีท่าหนึ่งปล่อยวงฟ้าเราต้องต้านวงฟ้าเอาท่านผู้ชมเพราะถ้าเกิดเราหลบอ่ะเราจะโดนโดนหนาม นะครับ เอาละประมาณนี้แล้วกันนะ เอาเท่แล้วเนอะ เอาเท่แล้วนะ เอาเท่แล้วนะสูเอออันนี้แหละอันนี้แหละ นี่อันนี้ ต้อนซะนี่เห็นไหมวงวงออกมาเต็มเลยนะครับระวังนะหนาม เออเออเออ เออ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 ยังเว้ยยังเว้ยยังอยู่ ไม่อยู่แล้วเดี๋ยว มาเอาใหม่เมื่อกี้เมื่อกี้อ่อนให้ เมื่อกี้แกล้งโดนเฉยๆกลัวบอสเบื่อ เฮ้ยใช้ท่านี้จริงเหรอบอส ชะตาในขาดแล้วนายรู้ไหมนี่เป็นไงความหล่อที่ของคาตานะ ก็ประมาณนี้ pattern มันจะยุ่งยากวุ่นวะวุ่นวายเต็มไปหมดเลยท่านผู้ชมนะครับแต่ก็อย่างว่ามันก็ drop ของค่อนข้างดีนะ ปึ้งก็คือเค้กนั่นเองนะครับ ประมาณนี้นะครับโอเคมาดูในส่วนของเอ่อหินไม่ค่อยไอ้นี่เท่าไหร่หินอ่ะหินขึ้นขึ้นตามนี้ก่อนหินผมไม่มีนะครับเอ๊ะถ้าจำไม่ผิดเนี่ยหินอะไรวะหินหินสายเวทนะครับ แล้วก็สนับมือของมันได้แก่อันนี้นะครับเป็น last skill f r e นะครับก็เป็นธาตุมืดนะเพิ่มความเสียหายแต่ธาตุแสง สิบเปอร์เซ็นต์ Attack สิบ เอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะฮะ มีอาวุธเจาะเข้าให้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ความเร็วในการโจมตีบวก เก้าร้อย คาดการบวก สามสิบเปอร์เซ็นต์ เอาละมันดียังไง มันดีตรงที่ว่าถ้าท่านผู้ชมไม่มีแซลมอนนะครับ ซึ่งจะมาแต่ในอีเวนต์ซากุระมาช่วงกลางปีนะครับ แล้วก็คนที่เล่นมาถึงตรงนี้แล้วเนี่ย อันนี้จะดีกว่ากรงเล็บสัตว์ข้างของไอ้บูรามิดนะครับ อันเนี้ยนะ น่าใช้แล้วก็ดีกว่านะครับ ก็มา drop อันนี้ไปใช้กันนะครับ ส่วนคนที่จะเล่นมาจริงๆจังๆก็แนะนำให้รอไอ้แซลมอนมานะครับ ช่วงกลางปีเนาะ อีเวนต์ซากุระนะครับ แต่ก็ถ้าเกิดอยากเล่นก่อนนะ ก็อันนี้ใช้แก้ขัดไปได้นะ ก็ถือว่าค่อนข้างดีนะครับ นี่เป็นหน้าตาของมัน แอปนี้จะติดมือนะครับ เป็นแบบติดมือนะ แบบไม่อยู่ไม่ค่อยหลังนะครับ อันไหนวะ อันไหน นะครับ นี่ครับ มือจะเบลอเทอร์เลยนะครับ นี่ครับ นี่ <laughs> สวยไม่สวยก็แล้วแต่จะพิ พิจารณาเดียวนะ กาชาผมมันบังเนาะ เออเนี่ย นี่เป็นหน้าตาแบบนี้ มันจะติดมืออย่างเงี้ย เนี่ย ชอบไม่ชอบก็แล้วแต่ เออ เออ ต่อไปเป็น เป็นดาบอ่ะ ดาบ ดาบนี่ ดาบอันเบลอเลยเนี่ย เป็นดาบมือเดียว ดาบกันดั้มที่ใหญ่มาก นี่เป็นดาบนะ นี่หน้าตาดาบ มันจะใหญ่ๆหน่อยนะ เป็นดาบมือเดียวนะ ไม่ใช่ดาบใหญ่นะ ดาบมือเดียวนะครับ เนี่ย เห็นไหมเนี่ย ดาบมือเดียวนะครับ โอเค option มันได้แก่ เปลี่ยนใส่คาตานะเหมือนเดิมนะ คัมภีร์นินจูสึ โอเค เป็นธาตุมืดนะ เพิ่มความเสียหายธาตุแสง สิบเปอร์เซ็นต์ Attack สิบเอ็ด อาวุธเจาะเข้า ยี่สิบ ความเร็วในการโจมตีบวก เก้าร้อย ทำลายการป้องกัน สามสิบ ความเสถียร สิบ นะครับ นี่เป็นหน้าตาของมันนะ ที่เห็นไปแล้วนะครับ และแน่นอนว่ามันจะมีไอ้เบสเริ่มต้น ห้าแปดสี่ นะ และแน่นอนมันจะมีคำถามด้วยว่า พี่ฮะ ดาบนี้กับดาบดาวตก อันไหนดีกว่ากันใส่ดาบดาวตกไปอะไร อันดีแล้วฮะ ไม่ต้องไปเจาะอันใหม่หรอกนะครับ ใส่นั่นแหละ แจ่มแล้วนะ โอเค ต่อไปนะครับ ไปดู mini boss กัน ไปตี mini boss โซสักหน่อย บอส mini boss เป็นธาตุลมนะครับ ผมไม่มีชุดธาตุลมซะด้วยสิ เออ อืม ใส่อันนี้ไปก่อนก็ได้ แก้ขัดนะครับ แก้ขัดไปก่อน mini boss ถ้ามันก็ไอ้นี่อยู่แต่มันก็ไม่ได้แรงอะไรนะครับ ก็ตีได้ง่ายๆแหละนะสำหรับ mini boss เนาะ นี่เดินเข้ามาผ่านอีก map นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นแบบโซน โซนถามจริงโลกโทแลนด์ไม่มีเมืองแต่ผมดูว่ามันย้อนยุคไดโนเสาร์มากเลยตอนเนี้ย อืมอืมก็มาเดินเล่น map กันได้นะ แต่ยังไปต่อไม่ได้นะครับ บนนู้นมีอะไร อ๋อ มีที่ไปซึ่งยังไปไม่ได้นะ โอเค ก็เข้าถ้ำนะครับ มาตรงนี้เนาะ ตรงมุมซ้ายนี่จะเจอ mini boss นะครับ ในห้องโถงอันนี้ ข้อแนะนำนะครับ พยายามตีให้มันอยู่ในห้องนี้เข้าไว้นะครับ หรือชิดกำแพงนะครับ เพราะมันปล่อยเขี้ยวแบบโคตรเยอะ <laughs> มาลองกันดู อาจจะตุยนะครับ อาจจะตุยได้นะ โบ๊ะบะ โบ๊ะบะ โชะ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 ปึ๊บอืม เราดูมันปล่อยเขี้ยวนะอย่าเอามันมาตีกลางลานแบบผมนะท่านผู้ชมเป็นเรื่องไงบอกเลย เออโดนรอที่ตีบอกเข้า นะฮะแล้วก็สับไปเรื่อยๆ damage มันไม่ค่อยเท่าไหร่ หรือผมมันตีผมไม่โดนผมก็ไม่รู้เหมือนกัน อืมอืมอืม ทำไมฉันตีมันเบาจังเลย ต้องลองเอาเวทมาหวดดูนะครับ อืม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 ค่อยๆตีไป mini boss หลังๆไม่ค่อย drop ไอ้นี่ให้เลยครับเห็นได้ชัดว่ามีการต้านกีนะ mini boss หลังๆไม่ค่อย drop item สวมใส่ให้เลย drop แต่หิน โชะไม่โดนว่าวหมดเลย เมื่อไหร่มึงจะปล่อยหนามไอ้นั่นมาสักทีเอ้ยเขี้ยวฉลามไอ้นั่นมาสักทีเมื่อวานร้องกันละงม มันไม่ยอมปล่อย โอ้โหตีตีไม่ติดคี มันไม่ยอมปล่อยน้ำอ่ะ อ่าที่สบายใจอ่าอ่าอ่า โอ้โหยังไม่หมดเลยเหรอ ไม่รู้เกาะมันเยอะหรือต้านมันเยอะหรืออะไรลองแทงหลังดูไหม มัน ต้านคีด้วยอ่ะ ตีติดเกตหมดนะครับค่าหลบหลีกมันสูงนะ ระวังให้ดี บอสแถวนี้สมัยนี้มันเถื่อนโอ้ล้านเก้า เลิกเล่นแล้วนะ ไปเล่นโบกันดีกว่าดีไหม อ๋อไม่ทันแล้ว โอ้โหเทนริวผมไปแล้วครับ นี่ฮะ pattern มันวนมันไม่มันไม่ยอมปล่อยหนามที่เป็นวงเยอะๆอ่ะ ถ้าไม่ยอมปล่อยก็ให้ท่านผู้ชมไปประสบพบเจอกันเอาเองแล้วกันนะฮะ <laughs> เออเริ่มเข้าเออเริ่มเข้าละ เริ่มเข้าละถ้าไม่ตายหล่อเท่อือโดนท่าอะไรไปวะเมื่อกี้ เออโดน damage หลักพันนะตีไม่แรงตีไม่แรง น่าจะสัดส่วนนะ แต่เลือดเราสองหมื่นเลยนะมันน่าจะโดนแรงกว่านี้เปล่าวะ โอเคมันก็มีอยู่แค่เนี้ย เออมีทางไปต่อปะเนี่ย ลงตรงนี้ได้ไหม ไม่ได้ เอ๊ะมันต้องเดินมันเดินเป็นไปทางนู้นลอดถ้ำแล้วมาตรงนี้แล้วลอดถ้ำอีกทีอย่างเงี้ย เมื่อวานผมก็ไม่ได้มา ตอนเล่นใน stream นะครับ แล้วก็ไปทางนี้ เอาเอานี่นี่มีทางลงอยู่นี่ เอา ทำไมถ้ำเยอะจังเลยอ่ะ ขอเดินดูแป๊บท่านผู้ชม อย่างกับจะมีอะไร ไอ้ถ้ำนี้ไปไหน ถ้ำนี้ไม่มีอะไรเลย แล้วทำมาทำไม อันนี้ก็มี จุดไฟโอ้โหมีกระจุกเลยว่ะมอนตัวนี้ drop อะไรบ้างนะ โอ้ แรปเตอร์เรนเจอร์ โอ้วันนี้ drop เซตลงออฟอาวุธเลยนะเนี่ย ผ้าเอ่อหินแล้วก็ อสูรนะครับแจ่มเลย แต่มอนอึดหน่อยนะต้องมีของหน่อยนะครับ เออ นี่กูลอดถ้ำไปลอดถ้ำโอ้โห ตรงนี้ก็มีกระจกอีก เป็นห้อง farm เลยว่ะ อันนี้ก็ผ้า เอ้ย อันนี้ก็อสูรหินกับอสูรนะครับ เห็นได้ชัดว่าจุด farm ใหม่ เนี่ยโคตรดีเลยจุด farm เออ map นี้ไม่มีทางไปต่อ น่าจะสุดละ น่าจะให้แยกไปตรงนู่นอะ map นู่นอะ map อัปเดต เฮ้ย นู่นไง อ๋อ ไม่ใช่ อันนั้นมันสีคูฟ้า หมดแล้ว เนี่ย หมดแล้ว ไม่มีอะไรแล้ว map ใหม่ โอเค เดี๋ยวเราไปดูของร้านตีเหล็กกันดีกว่านะครับ มีหมวกใหม่มาสองอันนะ เออ ลืมเอาหินบอสให้ดู หินบอสเป็นหินอันนี้นะครับ หินกุ๊กกีนะครับ หิน mini boss อะหมายถึงหิน mini boss นะครับ โอเค มาดูที่ร้านตีเหล็กนะฮะพูดคุยสอบถามสร้าง เอ่อ หมวกนะครับ ปึ๊บ มันจะมีหมวกใหม่มาเป็นเวลปีศาจกับกระโปรงแดนเซอร์นะครับ ซึ่งผมได้ทำการ craft ไปแล้ว อันนี้ก็เป็นกระโปรงแดนเซอร์นะ นี่ ชอบไม่ชอบ สวยไม่สวย แล้วแต่คนนะครับ ไปทำสีเล่นกันเองนะครับ เล่นสีนะครับ เป็นการฟื้นฟูเอาไว้สามสิบนะ ความเร็วในการไล่บวก หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลย ความแม่นบวก หกสิบ แล้วก็โดนแน่นอนบวก สิบห้า นะครับ อันต่อไปเป็นเวลปีศาจนี่ครับ เป็น เอ็ม เอ ที เค สิบเอ็ด ความเสถียร สิบ ทำลายกันป้องกัน เก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เนี่ย หน้าตามันคุ้นมากเลยเหมือนหมวกบอสอะไรสักอย่าง นี่ก็คืออัปเดตทั้งหมดที่อัพเข้ามาก็น่าจะไม่ลืมอะไรแล้วนะครับ ที่จริงยังมีส่วนของ Register Level สองร้อยสามสิบ ใหม่ที่เข้ามาด้วยนะครับ ซึ่งเดี๋ยวจะทำคลิปแยกอีกทีนึง ยังได้ไม่ครบนะครับ เก็บยากเก็บเย็นเหลือเกิน Regis นี่นะ เออ โอเคก็ประมาณนี้ตกหล่นอะไรไปก็กราบขออภัยนะครับ บอกกันได้ในคอมเมนต์ด้านล่างเลยนะฮะนู่นนี่นั่นนะครับ แล้วก็ ฝาก dislike ไม่ใช่ ฝาก Black Market ไว้ด้วยนะสำหรับท่านที่ต้องการซื้อสปีน่าสั่งทำของนะครับนู่นนี่นั่นสามารถติดต่อได้ที่ลิงก์ด้านล่างเลยนะฝาก dislike ไว้ด้วยกด sub กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กัน แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าไลฟ์ตีนะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย เออ ใครอยากให้ทำคลิปเกี่ยวกับอะไรบอกได้นะ คอมเมนต์มาได้นะครับ ถ้าถ้าเกิดเออมันน่าสนใจจะทำนะครับ คอนเทนต์มันตันๆนะ <laughs> ก็ทำไปหมดแล้วนะครับ บ๊ายบาย จุ๊บๆ